สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ดราม่าครั้งใหม่ในวงการหมอลำกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อมีนักร้องสาวเพลงดังรายหนึ่ง ออกมาแชร์โพสต์แซะว่า ไม่ถูกชะตากับพระเอก สันวงศธรพร้อมโพสต์ข้อความอีกหลายโพสต์ เช่น ฝากถึงคนที่เอาข่อยไปแขวนด่า แขวนได้เลยค่ะบ่เกียดบ่ขม แต่แนะนำแน่เด้อ คันหมู่เจ้าเลือกถูกฝั่ง ผู้ติดตามเจ้าสิเพิ่มขึ้น เบิ่งข่อยเป็นโตอย่าง ทำเอาแฟนคลับและชาวโซเชียลจับตาและพูดคุยถึงเรื่องนี้กันแน่น ว่าสมัยนี้วงการหมอลำตอนนี้ เพื่อยอดวิวเป็นไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอ งานนี้คนที่ไม่เคยปล่อยผ่านดราม่าใดๆของแพรวๆ อย่างเพจดังเพจป้าหนิงดีเค ไม่รอช้า ออกมาฟาดแรงถึงเหตุการณ์นี้ โดยแขวนโพสต์ระบุถึงเรื่องนี้ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การไม่ถูกชะตา แต่อยู่ที่การเลือกข้าง แบ่งฝั่ง สร้างความแตกแยกในวงการหมอลำ ป้าหนิงระบุว่า ปัจจุบันมีเพจบางกลุ่ม และผู้ติดตามบางฝั่ง ที่จงใจปั่นกระแสทำให้เกิดการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน โดยพูดถึงพฤติกรรมพุ่งไปอวยอีกฝั่ง แล้วหันกลับมาว่าฝั่งตรงข้าม จนเกิดความวุ่นวายไม่รู้จบในสังคมหมอลำ พร้อมชี้ว่าการไปเข้าฝั่งที่สร้างประเด็นเป็นเรื่องซ้ำซาก และยิ่งทำให้ความขัดแย้งระอุหนักขึ้นกว่าเดิม
ป้าหนิงดีเคยังกล่าวถึงการที่เพจจำนวนมากออกมารวมตัวดันกระแสโจมตีเพื่อซึ่งจะได้มาด้วยการได้ยอดวิวนั้นทำให้เป็นต้นตอสำคัญที่ทำให้ศิลปินหลายคนได้รับผลกระทบ ทั้งชื่อเสียงและความรู้สึก โดยป้าหนิงย้ำว่า ถ้าจะเสียงดังก็ขอให้ดังอย่างเท่าเทียม อย่ากลั่นแกล้งฝ่ายที่ตัวเล็กกว่า พร้อมทิ้งท้ายว่า ถึงแม้จะออกมาพูดเพียงลำพัง แต่ก็พร้อมโต้กลับทุกกระแสที่บิดเบือน ใครอยากเห่าก็มาค่ะ เดี๋ยวจัดให้ เพราะเลือกอยู่ฝั่งที่ถูกกลั่นแกล้งอยู่แล้ว
ล่าสุดเพจดังอีกเพจอย่างเพจมาดามคิมเบอรี่ก็ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมฝากข้อความแรงถึงประเด็นเลือกฝั่งแบ่งค่ายในวงการหมอลำที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ โดยมาดามคิมเบอรี่โพสต์ทำนองว่า ดราม่าเลือกฝั่งเพื่อแลกกับการได้ฉายแสงขึ้นเวที มันคุ้มอยู่บ่ คือพากันแรงคักแท้ พากันก้มกัดแตะใส่เขา เขาบ่มีเวลาดอกเด้อ เขายุ่งแต่ลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว เขาก็บ่ได้ผิดพวกเจ้า มีแต่พวกเจ้าคันแขวใส่เขาเอง ทำหน้านักเลงใส่เขา แล้วก็เว้าใส่เขาอีกว่าเขาเป็นคนเริ่ม ด่ามาก็ด่ากลับ มันก็ประมาณนั้นล่ะ ข้อความดังกล่าวถูกตีความว่าเป็นการพุ่งเป้าไปยังกลุ่มที่เปิดศึกดราม่าเพื่อหวังเกาะกระแสและเรียกยอดผู้ติดตาม โดยมาดามคิมเบอรี่ชี้ให้เห็นว่าศิลปินเจ้าของดราม่าอย่างพระเอกซันแพรวนั้น แทบไม่มีเวลามาเล่นเกมโซเชียลใดๆ เพราะกำลังยุ่งกับฤกษ์ดีในการเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ส่วนฝ่ายที่โจมตีนั้นกลับเป็นคนเริ่มสร้างประเด็นเอง แล้ววกกลับมาบอกว่าถูกอีกฝ่ายดักด่าทำให้กระแสยิ่งปะทุหนักกว่าเดิม
เพจมาดามคิมเบอรี่ยังทิ้งท้ายแนวสอนใจว่าการเลือกข้างแบบไร้เหตุผล เพื่อหวังได้ขึ้นเวที ไม่ต่างจากการสร้างบาดแผลให้วงการหมอลำเอง เพราะสุดท้ายผู้คนก็จะมองเห็นพฤติกรรม กัดแทะเพื่อกระแสมากกว่าผลงานจริง ข้อความของมาดามคิมเบอร์รี่ยิ่งทำให้ประเด็นนี้ลุกลามไปทั่วโซเชียล หลายคนมองว่านี่คืออีกเสียงสะท้อนจากคนในโซเชียลที่เห็นว่า ความแตกแยกเริ่มรุนแรงเกินรับไหว และควรหยุดก่อนวงการหมอลำจะเสียหายไปมากกว่านี้ เมื่อทั้งเพจป้าหนิงดีเคและมาดามคิมเบอร์รี่ต่างออกมาฟาดกลางโซเชียลแบบไม่ยั้งใคร ดราม่าครั้งนี้จึงยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นอีกขั้น เหลือเพียงต้องจับตาว่าฝั่งนักร้องสาวจะออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงหรือโต้กลับหรือไม่ และปมร้อนในวงการหมอลำครั้งนี้จะยุติลงอย่างไร ท่ามกลางสายตาของแฟนคลับนับหมื่นนับแสนที่ยังคงตามติดทุกฝีก้าวในเรื่องนี้ค่ะทุกคน